โอเคครับ เบิ่ง มะนาวกินข้าวมื้อเช้า ไปหาเห็ดนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงแล้ว ไปหาเห็ดแต่เช้า แล้วก็มา อันนี้กินแกงหน่อไม้เมื่อคืนนี้อุ่นนะครับ มันเหลือหลาย ฮะ กิน หาเองกินเอง
แซ่บเอง
เนาะ น้องเห็ดหยังวะนี่
เห็ดเผิ่งข้าว
เห็ดเผิ่งข้าวนี่ครับ เพิ่นไปหากับญาติเพิ่น
หิวข้าวจนสั่น
มันก๊อดก๊อดก๊อดเนาะ
ให้ยายแกง โอ้ย
เอามาให้เลย ให้แม่วิแกง
สะออน มันแบบ มันพวมสิขึ้นแหม มันยังนั่นอยู่ อีกมื้อสองมื้อ โอ้โห
เห็ดเผิ่งนี่มันแซ่บ มันยำก๊อดๆ นะครับ พูดอะ
โอ้โห
ยำก๊อดๆ เนาะ
แบบว่า ฟิน
กินข้าวเช้านำกันนะครับ กินหยังกินเนาะทางไหน แกงหน่อไม้นี่ก็ยังแซ่บอยู่ แกงหน่อไม้ยามเช้านะครับ บางคนบอกว่ามีตอนใหญ่โพดติ
หน่อไม้เหรอ
แล้วก็แซ่บคือเก่า อุ่น อุ่นแล้วแซ่บคือเก่า นี่เห็ดที่ไปหามื้อนั้นนะครับ ก็บ่สู้เห็ดใหม่เลยเนาะ เห็ดเผิ่งอันนี้มันคักอีหลีเด้ มันย่ำไปแล้วมันก๊อดก๊อดก๊อดนะครับ
เสียดาย เฮาต้องไปแต่เช้าๆ เฮาก็นอนดึกเถย เฮาก็ตื่นสาย เฮาไปบ่ทัน มันก็เลยได้บ่หลาย
ไปตอน
โอ้ โอ้ โอ้
ไปตอน 7-8 โมงนี่ครับแม่เนาะ ฟังเสียง มันก๊อดก๊อดก๊อดเนาะ คักขนาด มาฮอดเพิ่นก็ตากฝน เพิ่นตากฝนไปมื้อเช้านี่ครับ ตากฝนไปแล้วมันเปียกเบิด กลับมา <laughs> อ่อนหยอดอยู่ปานหมาน้อยตกน้ำ
เลยให้ยายแกง ก็เลยให้ยายแกง เลยไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จพอดีก็มากินพอดี
ใครจะอยู่บ้านมีผักติ้วเนาะ
มีทุกอย่าง
ผักติ้ว
ยายปลูกทุกอย่าง
แม่อุ้ยเพิ่นนะครับ ปลูกทุกอย่างเลย ผักติ้ว ผักอีตู่ เนี่ย ผักติ้วเนี่ยมันคักครับ แกงใส่เห็ด
ผักอีเลิศ ผักขมิ้น คือแบบผักหวานก็มี ผักเหนา
เพื่อนภาษาไทยแล้ว ชะพลู ผักอีเลิศนะ ผักชะพลูนะครับ ยานางเพิ่นก็ปลูก แล้วก็บักพริก บักพริกยังบ่ปลูก ยังบ่ขึ้น มันขึ้นอยู่แต่มันบ่เป็น มันเป็นน้อยเดียวนะครับ ก็เลยได้ซื้อเอาส่วนมาก มาเด้อครับ
ก็มี มะนาวก็ปลูก
เฮ็ดใหม่ๆ แซ่บเนาะ กรอบ บ่ขมเลยเด้อเนาะ เห็ดเผิ่งหยังก่อนนี่
เห็ดเผิ่งข้าว
เห็ดเผิ่งข้าวบ่ขมเลยครับ คักขนาด
เห็ดเผิ่งขมก็มี เอาไว้แกงมื้อใหม่
เห็ดเผิ่งขมนี่มันต้องต้มก่อนเนาะ
ต้องต้มก่อน
เพราะเพิ่นเลือกออก โอเคครับ กินข้าวเช้านำกันเด้อครับ แซ่บแฮง เห็ดใหม่ๆ มันเพิ่งเป็นนี่เนาะ มันแบบเบิ่งมีแต่ดอกน้อยๆ ได้นี่ คักขนาด สุดยอด เดี๋ยวมื้อหน้าว่างๆ นี่สิพา ให้มะนาวพาไปหาเห็ดก่อนครับ เพราะว่ามื้อก่อนเราไปหา มันเพิ่งเป็น
มันเลยบ่ได้เนาะ
ถ้าไปสักมื้อสองมื้อนี่เต็ม เพราะว่าป่าน่ะใหญ่ขนาดใดมื้อน่ะเนาะ เห็ดเผิ่งยูคานะ มาก้อย ก้อยแล้วสิแซ่บ
เฮาจะทันคนเดียว
<laughs> โอเคครับ สำหรับวันนี้ไปเรื่อยๆ ขอตัวกินแกงหน่อไม้กับแกงเห็ดก่อนนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ